ตอนที่ 676 สองราชวงศ์ กล่าวไปแล้วเฉินเหยียนไม่ได้จะมาหรอกหรือ น่าจะมาถึงแล้วกระมัง จี้อู้ฮุ่ยพลันนึกอะไรขึ้นมาได้จึงเผยยิ้มที่มุมปาก เล่าไปนำโทรศัพท์วิเศษขึ้นมา ทหารยามหน้าประตูเมืองเพิ่งส่งข่าวคราวแจ้งว่าจักรวรรดิฮัวหยวนและคณะเพิ่งมาถึงนครจิ้วเหยา ตอนนี้ทหารยามประจำนครจิ้วเหยาล้วนมีโทรศัพท์พิเศษใช้เป็นพื้นฐานแล้ว และในช่วงเช้านี้เองที่เหล่าทหารยามได้พบเห็นเรื่องของแอปแชททันทีทันใดนั้นทหารยามทุกคนจึงดาวน์โหลดแอปแชทมาใช้งาน ต้องกล่าวว่ามันสะดวกกว่าส่งคนไปแจ้งข่าวคราวไม่รู้เท่าไหร่ เฉินเหยียนถูกแจ้งมาว่าสวมใส่ชุดสีแดง ซึ่งเท่าที่ทราบก็ไม่ใช่แตกต่างจากคนธรรมดาทั่วไปเท่าใดนัก ด้านหลังคืออันเฟยอี้ติดตามมาด้วย อันเฟยอี้ก็สวมใส่ชุดไม่ต่างจากเฉินเหยียนเท่าใดนัก แต่เป็นชุดเครื่องแบบสีดำ คนทั้งสองเดินไปบนเส้นทางของนครจิ้วเหยาประหนึ่งคนสัญจรทั่วไป กระนั้นก็ไม่ทราบด้วยเพราะอะไร ผู้คนที่สัญจรต่างหลบเลี่ยงทั้งสองโดยที่ไม่รู้ตัว ผู้ฝึกตนขอบเขตทดสอบเต๋าย่อมมีอะไรแตกต่างจากผู้อื่นทั่วไปอย่างที่รับรู้ได้เด่นชัด ผู้บัญชาการอัน นครจิ้วเหยาเทียบกับนครชีกวงแล้วเป็นอย่างไรบ้าง เฉินเหยียนกล่าวถาม นครชีกวงหรือก็คือนครหลวงของจักรวรรดิฮัวหยวน ซึ่งสถานะก็เหมือนดั่งนครจิ้วเหยาของจักรวรรดิเทียนชิง อันเฟยอี้หันมองรอบด้วยสีหน้าครุ่นคิด เฉินเหยียนเผยยิ้ม กล่าวออกมาได้ อันเฟยอี้ถอนหายใจ <sighs> นครจิ้วเหยาถือว่าเหนือล้ำกว่านครซีกวงมากมายนัก เฉินเหยียนถอนหายใจตอบรับ เฮ้ย ใช่ เป็นนครหลวงเหมือนกัน แต่นครจิ้วเหยากลับเหนือล้ำกว่ามาก เมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้ เขาหยุดไปครู่ก่อนจะมองภัตตาคารน้อยข้างทาง อันเฟยอี้มองตามเฉินเหยียนไปสุดสายตา ภัตตาคารแห่งนี้ไม่ใช่ทว่ากิจการค่อนข้างคึกคัก โต๊ะกระทั่งถูกนำออกมาตั้งนอกร้าน หลายคนต่างมาทานมื้อเย็นกันอย่างสุขสันต์ ท่ามกลางผู้มาทานมื้อเย็นก็มีทั้งผู้ฝึกตนและคนธรรมดา กลุ่มคนนั่งด้วยกันพลางสนทนาเฮฮา ภาพฉากเช่นนี้หากเป็นนครชีกวงจะไม่มีทางได้พบเห็น ได้ยินมาว่าจี้อู้ฮุ่ยเพิ่งกวาดล้างนครจิ้วเหยาไปไม่นานมานี้ นั่นถือเป็นการหาเรื่องกองกำลังอย่างน้อยก็9 ใน 10เลยทีเดียว เฉินเหยียนส่ายศีรษะก่อนที่จะถอนหายใจ ข้าไม่อาจมีความกล้าเช่นนั้น อันเฟยอี้เงียบงันไปครู่ก่อนจะกล่าว นี่ก็เพราะว่านครจิ้วเหยามีร้านต้นตำรับ นี่ก็เพราะว่านครจิ้วเหยามีร้านต้น ก่อนจะทันเอ่ยคำจบก็พลันต้องถูกเฉินเหยียนขัดคำ หากไม่อาจเทียบได้งั้นก็ไม่ต้องกล่าวแล้ว ทราบแล้วขอรับ อันเฟยอี้รับคำ คนทั้งสองก้าวเดินไปตามเส้นทางสัญจรอย่างไม่ทันรู้ตัวก็มาถึงตรงหน้าพระราชวังหลวงแล้ว ด้วยฐานะผู้บัญชาการองครักษ์หลวง เซี่ยเทียนอี้จึงมีแอปแชทใช้งานสำหรับทราบข่าวคราว แน่นอนว่าย่อมต้องทราบเรื่องจักรพรรดิจักรวรรดิฮัวหยวนมาเยือน เฉินเหยียนและอันเฟยอี้มาถึงจึงกล่าวถาม จักรพรรดิเทียนชิงอยู่ที่พระราชวังหลวงหรือไม่ เซี่ยเทียนอี้รับคำด้วยน้ำเสียงราบเรียบ องค์เหนือหัวอยู่ที่พระราชวังหลวง ขอเชิญท่านทั้งสองตามข้ามา โถงหลักของพระราชวังหลวง จี้อู้หุยกำลังมองที่เฉินเหยียนด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม พี่เฉิน นี่ก็นานแล้วที่พวกเราไม่ได้พบกัน ใช่ พวกเราไม่ใช่ พวกเราได้พบกันอีกครั้งแล้ว เฉินเหยียนถอนหายใจ ขอถาม เฮ้ย ใช่ พวกเราไม่ได้พบกันอีก ใช่ พวกเราได้พบกันอีกครั้งแล้วเฮ้ย เฉินเหยียนถอนหายใจ ขอถามได้หรือไม่ว่าพี่เฉินมาเยือนนครจิ้วเหยาด้วยเหตุใดกัน จี้อู้หุยเผยยิ้มกล่าวถามคำถามที่ทราบคำตอบอยู่แล้ว รอยยิ้มใบหน้าเฉินเหยียนยังคงไม่แปรเปลี่ยน <laughs> แน่นอนว่าต้องมาเพราะร้านต้นตำรับ พี่อู้หุยโชคดีนักที่มีร้านต้นตำรับมาเปิดที่นครจิ้วเหยา บางครั้งโชคก็เป็นความแข็งแกร่งประการหนึ่ง <laughs> จี้อู้หุยกล่าวตอบ ทั้งสองยังคงพูดกล่าวเรื่องสัพเพเหระกันไป บทสนทนากล่าวถึงเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปทั่ว อย่างไรทั้งสองก็เป็นคู่ปรับกันมายาวนานหลายปี ดังนั้นจะรู้กันและกันดีเยี่ยมจนพูดคุยถูกคอก็ไม่แปลก ตอนที่ 677 แผนการของจี้อู้หุย พี่อู้หุยข้าคาดหวังเรื่องร้านต้นตำรับไม่ใช่น้อย ตอนนี้คงต้องขอตัวก่อน เฉินเหยียนกล่าวคำลา ข้าเชื่อว่าร้านเถ้าแก่จะไม่ทำให้ผิดหวัง จี้อู้หุยเผยยิ้ม เฉินเหยียนและอันเฟยอี้ต่างไปจากห้องโถงเพื่อเดินออกจากพระราชวังหลวง องค์เหนือหัวเมื่อจักรพรรดิฮัวหยวนมาเยือนนครจิ้วเหยา เขาไม่ใส่ใจเรื่องเก่าก่อนแล้วหรือ เล่าไปกล่าวถาม จี้อู้หุยเผยยิ้มพร้อมหยิบโทรศัพท์วิเศษที่ข้างกายขึ้นมารับชมเรื่องราว เฉินเหยียนและอันเฟยอี้มากันแค่สองคน หมายถึงย่อมปล่อยวางแล้ว ร้านต้นตำรับอยู่ที่นครจิ้วเหยา หากไปเยือนร้านแม้แต่จักรวรรดิฮัวหยวนก็ไม่มีโอกาสได้ทำอะไร แทนที่จะสูญเสียกำลังทหารเสาะหาสันติจึงเป็นวิธีการที่เหมาะสมกว่า นอกจากนี้แล้วจักรวรรดิเทียนชิงและจักรวรรดิฮัวหยวนต่างก็ยอมรับต่อกันและกัน เฉินเหยียนไม่ใช่คนโง่ เขาทราบว่าเส้นทางใดที่ควรต้องเลือกเดิน เล่าไปครุ่นคิดไปครู่ก่อนจะรู้สึกว่าคำของจี้อู้หุยนั้นสมเหตุสมผล แม้ว่าจะอยู่ฝ่ายจักรวรรดิเทียนชิง เขาก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในเรื่องการเมืองแต่อย่างใด เพราะเขาไม่ชอบการเมืองที่พลิกผันไปมา กล่าวไปแล้วการทดลองของเถ้าแก่เป็นยังไงบ้าง จี้อู้หุยกล่าวถามขึ้น เล่าไปดึงสติกลับคืนมาได้ก่อนจะพยักหน้ารับ เรื่องนี้เถ้าแก่ไปทดลองในโหมดทั่วไป และจึงเป็นที่หน้าประตูลาน เป็นการหลอมก้อนหินด้วยอัคคีเพลิงที่แตกต่างกันออกไป จี้อู้หุยครุ่นคิดก่อนจะได้แต่ปล่อยความคิดไป สงสัยนักว่าการทดลองของเถ้าแก่หมายความถึงอะไรกัน และยังมีเครื่องดนตรีที่เรียกว่าซอนา ได้ยินมาว่าเจ้าสำนักหุบเขาโอสถกับธิดาเซียนชิงหยินประหลาดใจกันไม่น้อย หากเป็นไปได้ก็อยากจะได้ลองฟังดู มันทำข้าสงสัยว่าเครื่องดนตรีที่เถ้าแก่เคยใช้งานนั้นพิเศษอย่างไร เล่าไปครุ่นคิดไปพักหนึ่งก่อนจะยับยั้งคำเอาไว้ภายในใจ บางทีองค์เหนือหัวอาจจะชอบเครื่องดนตรีเป็นพิเศษก็ได้ เล่าไปได้เพียงแต่คิดในใจ ทั้งสองเดินทางระวัง หากมีโอกาสพวกเรายินดีต้อนรับ เซี่ยเทียนอี้กล่าวบอกต่อเฉินเหยียนและอันเฟยอี้กำลังกลับออกไป เซี่ยเทียนอี้ราวกับได้เห็นความรวดร้าวในฝีเท้าคนทั้งสองที่ก้าวเดินกลับไป แปลกนัก เหตุใดองค์เหนือหัวแจ้งให้กล่าวคำเหล่านี้ออกไปกัน เซี่ยเทียนอี้สงสัย เมื่อออกมาไกลห่างแล้วเฉินเหยียนจึงหยุดเท้าก่อนจะหันมองทางพระราชวังที่อยู่ด้านหลัง เขาถอนหายใจออกเสียงเบาก่อนจะเผยยิ้ม เฮ้อชายคนนี้นิสัยไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย องค์เหนือหัวพวกเรา อันเฟยอี้อยู่ข้างกายคิดกล่าวถาม พวกเราไปร้านต้นตำรับกัน ขอรับ ทั้งสองจึงหายตัวเข้าไปกับผู้สัญจรในนครจิ้วเหยา และครั้งนี้การสัญจรของคนทั้งสองไม่ได้ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้เส้นทางอื่น แม้จะมีบางครั้งที่มีคนเผยสายตาสงสัยมองคนทั้งสอง ทว่าก็เท่านั้น เพราะตอนนี้นครจิ้วเหยาต่างก็มีคนใหญ่คนโตมากมายมาเยือน หลานต้นตำรับเป็นที่รู้จักกันดีในนครจิ้วเหยา ด้วยไม่ต้องลงแรงมาก ทั้งสองจึงได้ทราบตำแหน่งหลานโดยคร่าวจากบทสนทนาของผู้คน ทำไมคนเยอะจัง เฉินเหยียนตระหนักพบเห็นกลุ่มคนที่เส้นทางสัญจรตรงหน้า แม้มีกลุ่มคน แต่ก็ไม่ใช่การทะเลาะวิวาทหรืออะไร กลับกันเท่าที่สังเกตคือการต่อแถวเสียมากกว่า นี่เป็นกฎที่ภัตตาคารเซียนหงอมตะตั้งขึ้น จะซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและแท่งเครื่องเทศได้ก็จำเป็นต้องต่อแถวให้เรียบร้อย ตอนแรกเรื่องนี้ก็โดนผู้คนทักท้วงไปไม่ใช่น้อย ทว่าคำทักท้วงเหล่านั้นถูกเมินเฉยตอบ ใช้เวลาเพียงไม่นานผู้คนจึงได้ทราบว่าการต่อแถวเพื่อซื้อสินค้านี้ช่วยจัดการระเบียบของฝูงชนได้เป็นอย่างดี ดังนั้นจึงเกิดภาพเช่นนี้ให้เห็น ด้วยแนวทางที่ภัตตาคารเซียนหงอมตะนำมาใช้ มันจึงเริ่มแพร่หลายเกิดขึ้นกระจัดกระจายออกไปในนครจิ้วเหยา ตอนที่ 678 ความเจริญของนครจิ้วเหยา องค์เหนือหัวให้ข้าไปรับชม ถัดจากนั้นอันเฟยอี้จึงเดินไปต่อแถว เฉินเหยียนจึงรอ หลังผ่านไปครู่หนึ่ง อันเฟยอี้จึงกลับมาพร้อมแท่งเครื่องเทศสองห่อ เฉินเหยียนรับไว้ด้วยความสงสัย แท่งเครื่องเทศที่ล่ำลือกันขอรับ อันเฟยอี้เผยยิ้ม องค์เหนือหัวคิดว่ารสชาติเป็นยังไง แท่งเครื่องเทศเหรอ เฉินเหยียนมองไปที่วัตถุในมือก่อนจะยกขึ้นมารับชม ภัตตาคารเซียนหงอมตะไม่ใช่ของร้านต้นตำรับหรือ แต่ความสงสัยนี้ก็ได้แต่ต้องเก็บไว้ก่อนอื่นคือรสชาติ ฉีกเปิดห่อออกกลิ่นเครื่องเทศหอมฟุ้งจึงกระจายออกด้วยน้ำมันสีแดงที่เคลือบแท่งเครื่องเทศเอาไว้ ยิ่งเผยสีสันชวนดึงดูด สิ่งสำคัญปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ ความสงสัยปรากฏในใจ ในบรรดาข้อมูลที่เฉินเหยียนทราบมา แท่งเครื่องเทศห่อหนึ่งจะมีเพียงแค่หนึ่งแท่ง ด้วยความสงสัยเขาจึงนำมันเข้าปาก เฉินเหยียนพยักหน้ารับด้วยสีหน้าที่ไม่ได้แปรเปลี่ยนไปแต่อย่างใด รสชาติไม่เลว แต่ก็ไม่มีอะไรน่าทึ่ง ประเด็นก็คือ เฉินเหยียนพิจารณาถึงพลังวิญญาณในกาย ไม่มีความเปลี่ยนแปลงสักนิด หรือว่าร้านนี้จะนำของมีปัญหาออกมาขาย เฉินเหยียนหันมองทางภัตตาคารเซียนหงอมตะ อันเฟยอี้ขมวดคิ้วหลังได้ทานแท่งเครื่องเทศเข้าไป นี่คล้ายไม่ถูกต้อง แม้หีบห่อเหมือนกัน แต่สรรพคุณไม่เหมือนดังที่ได้ยินคำเล่าขานกันมา เพิ่งมานครจิ้วเหยากันกระมัง เสียงหนึ่งดังขึ้น คนทั้งสองหันมอง พบว่าเจ้าของเสียงเป็นคนหนุ่มที่มีใบหน้าดูธรรมดา ฟ้านนั่นเอง ขอบเขตหลอมกาย ภัยคุกคามระดับศูนย์ เพียงพริบตาอันเฟยอี้ก็ประเมินได้อย่างเฉียบขาด ถูกต้อง และเจ้าคือ เฉินเหยียนพยักหน้ารับก่อนจะกล่าวถาม ก็แค่ประชากรนครจิ้วเหยา หลินฟ่านยิ้มตอบ หัวไม่นานมานี้เพิ่งพูดกล่าวเรื่องราวแนวทางความเจริญนี้ให้ใช้แพร่หลาย ดังนั้นจึงทำให้นครจิ้วเหยาโดดเด่นขึ้นมาในทวีปเทียนหลัน หากให้กล่าวมันเป็นสิ่งที่จี้อู้หุยบังเอิญได้ยินมายามพูดกล่าวกับลั่วฉวน แน่นอนว่าพอได้ทราบเขาก็พร้อมที่จะเผยแผ่ให้ทั้งนครจิ้วเหยาได้ใช้งาน เหยียนและอันเฟยอี้ต่างไม่พูดกล่าวอะไรตอบ ผู้บัญชาการอันเข้าใจหรือไม่ ไม่เลยขอรับ ข้าเองก็ไม่เข้าใจ ทั้งสองพูดกล่าวกันผ่านทางจิต หลินฟ่านจึงโบกมือก่อนจะเผยยิ้ม คำขององค์เหนือหัวย่อมดีเกินกว่าจะเข้าใจความหมายแท้จริงได้ จริงด้วย เมื่อครู่เพิ่งซื้อแท่งเครื่องเทศจากภัตตาคารเซียนหงอมตะใช่หรือไม่ หลินฟ่านพลันเปลี่ยนหัวข้อสนทนา เออใช่ เฉินเหยียนพยักหน้ารับ ภัตตาคารเซียนหงอมตะมีแท่งเครื่องเทศและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขาย ทว่าเหล่านี้ยังไกลห่างจากของร้านต้นตำรับ หลินฟ่านกล่าวอธิบาย หลังพูดกล่าวกันอยู่พักหนึ่ง เฉินเหยียนและอันเฟยอี้จึงเดินต่อไปเยือนร้านต้นตำรับ ไม่นึกเลยว่าเถ้าแก่จะยอมให้ภัตตาคารอื่นทำของเลียนแบบได้ด้วย อันเฟยอี้ถอนหายใจพร้อมส่ายศีรษะ ความคิดของผู้อาวุโสระดับนั้นไม่ใช่อะไรที่พวกเราจะทราบได้อยู่แล้ว เฉินเหยียนส่ายศีรษะตอบคำ ทราบแล้วขอรับ ระหว่างการสนทนาคนทั้งสองจึงมาถึงถนนสายที่ร้านต้นตำรับตั้งอยู่ ถัดจากนั้นจึงมาเยือนที่ตรอก ที่นี่ดูไม่ปกติเอาเสียเลย เฉินเหยียนอดไม่ได้ที่จะกล่าว ไปกัน คนทั้งสองเดินเข้าไปภายในตรอก ทุกวันนี้ร้านต้นตำรับก็มีลูกค้าใหม่แวะเวียนมาโดยตลอด เฉินเหยียนและอันเฟยอี้มาถึงร้านจึงไม่ได้สร้างความสนใจอะไรมาก มีเพียงบางคนที่ได้ตระหนักว่าลูกค้าใหม่ทั้งสองเป็นขอบเขตทดสอบเต๋า ลั่วฉวนมองทางเฉินเหยียน คล้ายจี้อู้หุยจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิข้างเคียง เขาคาดเดาอยู่ในใจ เฉินเหยียนและอันเฟยอี้ตระหนักพบเห็นสายตาของลั่วฉวนที่มาจากด้านหลังโต๊ะรับเงิน ไม่ใช่ว่าเถ้าแก่ลึกลับ มักจะนอนเอกเนกหน้าร้านต้นตำรับหรอกหรือ และก็ไม่คาดคิดว่าเถ้าแก่จะยังเยาว์เช่นนี้ ตอนที่ 679 ครั้งหน้า ไม่ช้าเฉินเหยียนและอันเฟยอี้จึงย้ายความสนใจจากลั่วฉวนไปยังสินค้าภายในร้าน แต่ละอย่างต่างทำให้พวกเขาต้องนึกทึ่ง กู้หยุนซีและเจี้ยงเหวินฉางตอนนี้ถอดหมวกออกพอดี ระยะเวลาการเล่นของทั้งสองหมดลงแล้ว 4 ชั่วโมงทุกวันก็ยังไม่พออยู่ดี กู้หยุนซีถอนหายใจขณะจัดแจงเส้นผม ด้วยตำแหน่ง10อันดับแรกของโหมดอารีนารายวันจึงมีเวลาเล่นเกมมากกว่าผู้อื่น1 ชั่วโมง นี่ยังไม่พอใจอีกหรือ เจี้ยงเหวินฉางหัวเราะ ก็มันไม่พอ กู้หยุนซีรับคำ ต่อให้มีเวลาเล่นเกมมากกว่านี้ ข้าก็มองว่ายังไม่พอ กล่าวไปแล้ว รางวัลรอบ10 วันน่าจะใกล้ถึงแล้วกระมัง เอิมจริงด้วย ทั้งสองลุกขึ้นออกจากที่นั่ง บรรดาลูกค้าที่รอคอยมานานแทบอดใจไม่ไหวเข้าไปนั่งแทนที่ กิจการของเถ้าแก่นับวันก็ยิ่งรุ่งเรือง กู้หยุนซีหันมองสำรวจรอบร้าน100ที่นั่งเต็มแน่นแทบตลอดเวลา ทั้งยังมีลูกค้าหลายคนยืนอยู่เพื่อรับชมผู้อื่นเล่นเกมรอคอยเวลา ไม่ทราบเลยว่าเมื่อไหร่เถ้าแก่จะขยายร้านอีก เจี้ยงเหวินฉางหันมองทางลั่วฉวน ไม่ใช่เถ้าแก่กล่าวไว้หรอกหรือว่าอีกไม่นาน กู้หยุนซีเผยยิ้มซุกซน ไปกันกลับกันดีกว่า ขณะกู้หยุนซีและเจี้ยงเหวินฉางใกล้ถึงหน้าโรงเตี๊ยมจันทาเลไลทั้งสองพลันชะงัก เพราะที่ตรงหน้าประตูมันมีความรู้สึกประหลาดราวกับมีอะไรบางอย่างยากอธิบายจับจ้องอยู่ในความมืด มันราวกับปากเหวแห่งขุมนรกที่พร้อมกลืนกินผู้คนเข้าไปอย่างเงียบงันกำลังรอคอยทั้งสอง ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความรู้สึกของคนทั้งสอง เหวินฉางรู้สึกได้ถึงออร่าผิดปกติหรือไม่ กู้หยุนซีกลืนน้ำลายกล่าวคำเสียงเบาออกมา ไม่ทราบเลยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตระหนักสัมผัสถึงอันตรายชัดเจน เจี้ยงเหวินฉางพยักหน้ารับเผยสีหน้าเคร่งเครียด ไปที่อื่นกันก่อนดีกว่า อืม ทั้งสองหันกลับหยุดพูดกล่าว และเร่งรีบก้าวฝีเท้า และทันใดนี้เองที่ทั้งสองได้เผชิญหน้ากับร่างเพรียวบางปรากฏตรงหน้า อาจารย์ไห่เถิง สวัสดียามบ่ายค่ะ กู้หยุนซีฝืนยิ้มออกมา อาจารย์พวกเราทราบความผิดแล้ว เจี้ยงเหวินฉางเร่งร้อนยอมรับ กลับไปก่อนแล้วค่อยพูดกล่าว มู่หลงไห่เถิงมองทั้งสองพร้อมเผยน้ำเสียงราบเรียบชวนขนลุก ทราบแล้ว กู้หยุนซีและเจี้ยงเหวินฉางต่างมองหน้ากันเอง ที่ภายในโรงเตี๊ยมจันทาเมลัยทั้งสองได้พบใบหน้าอันคุ้นเคยหลายคน อาจารย์ไห่เถิง กู้หยุนซี เจี้ยงเหวินฉาง มาทำอะไรที่นี่กัน หรือว่าสองคนนี้อีกแล้วหรือ ศิษย์หลายคนเริ่มพูดกล่าวต่อกันเสียงเบา กู้หยุนซีชะงักสีหน้าบ่งบอกว่าไม่สะดวกจะพูดอะไรตอนนี้ <coughs> มู่หลงไห่เถิงกระแอมไอขัดคำ เหล่าศิษย์จึงเก็บข้อสงสัยตัวเองลงท้องกันถ้วนหน้า อื่นใดถัดจากนี้คงไม่ต้องพูดกล่าว เพราะเรื่องราวเช่นนี้คล้ายจะเกิดขึ้นหลายครั้งแล้ว เพียงมู่หลงไห่เถิงนำทั้งสองกลับมาด้วยสีหน้าเช่นนี้ ไม่ว่าผู้ใดก็คาดเดาเรื่องได้ แน่นอนว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือไม่นั้นคงต้องพูดกล่าวกันในภายหลัง เฮ้อ อาจารย์ไห่เถิงยังน่ากลัวเหมือนเคย เมื่อกลับถึงห้องกู้หยุนซีจึงเอามือทาบหน้าอกพร้อมถอนหายใจยาว ข้าบอกแล้วครั้งนี้พวกเรายังไงก็ต้องโดนจับได้ เจิ้งเหวินฉางกรอกตา ดูแล้วน่า กู้หยุนซีโบกมือตอบรับ ยังไงก็ไม่โดนอะไรร้ายแรงหรอก ความหมายของคำพูดนี้ค่อนข้างชัดเจน ทราบแล้วว่าผิด แต่ก็ยัง ตอนที่ 680 กิจการเหมือนดังเคย ในช่วงบ่ายร้านต้นตำรับปิดทำการ ดังนั้นจึงไม่มีลูกค้าในร้าน ลั่วฉวนและเหยาซือหยานกำลังทานมื้อกลางวัน แต่แล้วเขาก็เกิดชะงักขึ้นมา อะไรกันนะ ลั่วฉวนกล่าวกับตัวเองเสียงเบาเขาไม่อาจตระหนักพบเห็นอะไรผิดปกติ ท่านนักบวชใหญ่ใกล้มาถึงนครจิ้วเหยาแล้ว เหยาซือหยานกล่าวออก นักบวชใหญ่ราชวงศ์สัตว์อสูรงั้นหรือ ในใจของลั่วฉวนเริ่มนึกย้อนถึงเหตุการณ์ครั้งโบราณสถาน ไม่ทันรู้ตัวก็ผ่านไปนานไม่น้อยแล้วไปรับตัวเขากันไหม ลั่วฉวนกล่าวถามราบเรียบ อย่างไรก็ถือเป็นคนรู้จักของเหยาซือหยาน นางส่ายศีรษะตอบรับ เถ้าแก่พวกเขาจะให้ท่านไปรับตัวได้ยังไงกัน ลั่วฉวนจึงค่อยนึกขึ้นมาได้ เถ้าแก่ผู้ลึกลับแห่งร้านต้นตำรับ กระทั่งต้นไม้โลกระดับนักบุญ ยังดูแลประหนึ่งไม้กระถางให้ออกไปรับตัวราชวงศ์สัตว์อสูรนี้ออกจะไร้เหตุผลเกินไปบ้างแล้ว ปฏิกิริยาของเหยาซือหยานถือว่าปกติ และในใจของเหยาซือหยานแน่นอนว่าเกิดความอบอุ่นขึ้นมา ในสายตาของนางลั่วฉวนกล่าวคำเหล่านั้นออกมาอย่างไม่รู้ตัวก็เพราะนาง งั้นเจ้าไปรับพวกเขาหรือ ลั่วฉวนกล่าวถามต่อ เหยาซือหยานครุ่นคิดก่อนจะส่ายศีรษะตอบรับ ไม่น่าจำเป็น ด้วยความโด่งดังของร้านต้นตำรับในนครจิ้วเหยาตอนนี้ พวกเขาคงจะมาถึงร้านได้ไม่ยาก ลั่วฉวนพยักหน้ารับ เหยาซือหยานกล่าวเช่นนี้แล้ว เขาก็ไม่คิดเกลี้ยกล่อมอะไรเพิ่มเติม บนฟากฟ้าปรากฏบรรยากาศชวนสะพรึง สัตว์อสูรในเทือกเขาเบื้องล่างต่างสั่นกลัวไม่กล้าเคลื่อนไหว สัตว์อสูรหลายสิบตัวรูปลักษณ์แตกต่างกำลังมุ่งหน้าผ่านฟากฟ้าทิ้งไว้เพียงเงาบนภาคพื้นดิน เหล่านั้นคือราชวงศ์สัตว์อสูร ด้วยความเร็วสูงล้ำจึงแทบไม่อาจพบเห็นร่างแน่ชัดของพวกเขาได้ หลังเดินทางยาวนานในที่สุดพวกเขาก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างนครจิ้วเหยา อะไรคือการที่สัตว์อสูรราชวงศ์หลายสิบบินเดินทางด้วยกัน กำลังของสัตว์อสูรเหล่านี้ต่ำสุดก็ขอบเขตทดสอบเต๋าไม่ใช่หรือ เวลานี้ทหารยามหน้าประตูเมืองนครจิ้วเหยาต่างคิดว่าสัตว์อสูรในเทือกเขาจิ้วเหยาเกิดคลุ้มคลั่งตระเตรียมโหมบุกมาเยือนนครจิ้วเหยา ใจเย็นลงก่อนทุกคนสงบใจ หัวหน้าทหารยามได้รับแจ้ง เขาจึงพบเห็นความวุ่นวายที่หน้าประตูต้องตะโกนบอก ขณะเดียวกันนี้เองเขาก็ส่งข้อความแจ้งต่อเล่าไป หือ เล่าไปเกิดประหลาดใจยามพบเห็น จากนั้นจึงบอกต่อ จีอู่ฮุ่ยเผยท่าทีสงบ หลังครุ่นคิดเล็กน้อยเขาก็คาดเดาเรื่องราวได้ แม่นางเหยาที่ร้านต้นตำรับคือราชวงศ์สัตว์อสูรเหล่านั้นสมควรเป็นราชวงศ์สัตว์อสูรที่พบเจอครั้งโบราณสถาน นึกว่าจะมาเสียนานแล้ว กลับกลายเป็นว่าเพิ่งมาเอาป่านนี้ จีอู่ฮุ่ยเผยยิ้มอย่างไม่เผยท่าทีกังวลใจแต่อย่างใด องค์เหนือหัว สัตว์อสูรราชวงศ์ที่แข็งแกร่งมากมายมาเยือนนครจิ้วเหยา เรื่องนี้ไม่ทำอะไรหรือ เล่าไปกล่าวถาม เรื่องราวปกติดี จีอู่ฮุ่ยดึงสติกลับคืนจากการนึกย้อนเรื่องราว ตอนนี้ในนครจิ้วเหยามีสุดยอดฝีมือเกินกว่าหนึ่ง ราชวงศ์สัตว์อสูรจะไม่กล้าทำอะไรบุ่มบาม นอกจากนี้พวกเขาเหล่านั้นก็รู้จักกับเถ้าแก่ดี ด้วยเหตุนี้เล่าไปจึงแจ้งข่าวคราวให้ทหารยามหน้าประตูเมืองได้ทราบ ด้วยได้รับการสื่อสารที่รวดเร็วและแม่นยำ ผู้บัญชาการทหารยามหน้าประตูเมืองจึงวางใจได้ ไม่ต้องกังวลไป เป็นสัตว์อสูรราชวงศ์มาร้านต้นตำรับ ไม่ใช่มาบุกโจมตี คำกล่าวอธิบายเสียงดัง และก็เป็นดังทุกคนคาดเดา พอได้รับคำยืนยันความวุ่นวายจึงสงบลงได้ กลายเป็นร้านต้นตำรับ เมื่อครู่หวาดกลัวแทบตาย เฮ้อ ไม่นึกเลยว่าสัตว์อสูรราชวงศ์จะสนใจร้านต้นตำรับด้วย ไม่เคยได้เห็นสัตว์อสูรราชวงศ์มาก่อนเลย ครั้งนี้คงมีโอกาสแล้ว แต่ละคนต่างพูดกล่าวอารมณ์เปลี่ยนไปกลายเป็นตื่นเต้นรอรับชมเสียแทน